พี่ฟิล์ม
วิมานสีทอง
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
เออ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความแค้นของรุ่นพ่อที่ส่งมาถึงรุ่นลูกค่ะ แล้วก็เมื่อผู้ชายคนนี้เข้ามาในครอบครัวเราพวกเราก็จะมีการแบบเหมือนแตกแยกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากครอบครัวที่เคยรักกันดีก็จะเริ่มทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสามพี่น้องแย่งผู้ชายคนเดียวกัน
ว้าย
ใช่ครับ
ว้าย
ในละคร
เราทรงคุณค่าสุดๆเลยตอนนี้
เราหล่อมากไง
หญิงแย่งกันในเรื่อง
ผมมาเล่นภูมิใจมากครับ
เจี๊ยบ
แต่ละคนเป็นไงพี่เจี๊ยบ
อะไรนะคะ
พี่เจี๊ยบเป็นไงบ้าง
ฟาดสวยฟาดหรือยังไงคะ
อ่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พลิก character ค่ะ ก็มีหลาย ๆ ฉากหลาย ๆ ซีนที่ไม่คิดว่าตัวเองทำได้ แต่ก็เออต้องทำ ไม่คิดว่าตัวเองทำได้แต่มันก็เออมันมันมีความยากขึ้นเรื่อย ๆ ของของละครนะคะ
นาน่าลูกสาวสู้ได้นะคะแบบพี่เขามาเป็น
สนุกมากค่ะเรื่องนี้หนูหนูรู้สึกว่าหนูชอบทำงานกับพี่ๆทั้งสามคนมากๆ แล้วก็เหนื่อยมากตบตีกันบ่อยค่ะกับพี่คนคนนี้
อ่าเดี๋ยวน่าหลักคะ
ของเดียก็เป็น character แบบสาวมั่นใจค่ะ ก็แบบรักพี่กับน้องมากๆ แล้วก็พยายามจะปกป้องทุกคนให้แบบหลุดพ้นจากจากผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะดึงสติทุกคนให้แบบให้กลับมาในความเป็นจริง แล้วมองโลกในความเป็นจริง
แต่สุดท้ายแต่สุดท้าย
สุดท้ายทำได้ไหมต้องไปดู
อ่า
ได้ไปเอง
เฮ้ย ต้องไปดู
อ๋อเหรอ มันจะมีพลิกผันเหรอเรื่องนี้มันจะมีแบบปมอะไรให้เราแบบพลิกไปพลิกมาไหมคะ
เยอะมากครับ ต้องต้องต้องรอติดตามในในใน อี พี ถัดๆไป
อ่า
มีมีป่านมีชายหนุ่มมามันจะมีความวายอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆไหมคะ
อยากรู้ใช่ไหม
เออ
ต้องดูครับ
ก็เหมือนจะมี
อ่า
แต่ว่าความความความน่าติดตามของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนที่ว่าในฐานะนักแสดงนอกจากเรื่องราวที่มันแย่งชิงกันแล้วมันอยู่ตรงไหนบ้างคะ
คือนอกจากเป็นการพลิก character ของพี่เจี๊ยบเองแล้วด้วย ผมด้วยเหมือนกันคือไม่เคยรับบทรับบทแบบนี้มาก่อน แล้วก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของพวกเราทั้งสี่คน ไม่ใช่ นี่นี่เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้ว แต่ว่าเดียครั้งแรกกับช่องวัน
ใช่
ก็จะเป็นเคมีใหม่ ๆ ที่เชื่อว่าแฟนๆ ไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน
อ๋อแล้วป่านกับยูจินก็คือ
พูดอะไรสักหน่อยครับ
เป็นใครคะ
เป็นใครมาจากไหน
ผมเล่นเป็นชีวิวัฒน์นะครับ เป็นพนักงานบริษัทของคุณผู้หญิงสามคนนี้
เป็นคนดีหรือยังคะ
เป็นเอ่อเป็นคนเทาๆ เพราะว่าความเลวร้ายยกให้พระเอก
เรื่องนี้พระเอกร้ายสุด
ยืดอกรับครับ
แล้วก็ก็เป็นคนธรรมดาครับที่ที่ชอบเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม แล้วก็ที่สำคัญผมเป็นเด็กของคุณทาทองครับ เด็กเก็บคุณทาทอง
ฮะเอาพูดอะไรดีๆไอ้ที
อ๋ออ๋อเป็นเป็นเป็นเด็กที่คอยประสานงานให้คุณทาทอง
เลขาเลขา
สองมุมนะ
เป็นสีสันในบริษัท
อ่ะอีกหนึ่งหนึ่ง
อ่าครับผมผมก็เล่นเป็นคนที่รักสองที่สุดบนโลก แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางความรักได้ เป็นคนใสๆหวานๆที่มันก็จะมีความที่ อยากเอาชนะโดยที่มันไม่ใช่เอาชนะโดยตรงอะ
อืมแต่ว่าบทเราก็อาจจะต้องฟาดฟันกับคุณฟิล์ม
อ๋อบ่อยเลยครับ
ใช่
ยังไงเราต้องเอาส่วนไหนไปสู้กับเขาบ้างดีอย่างไรไปสู้กับเขาบ้าง
ส่วนไหน
คุณมีอะไรมาสู้กับผมครับ
อย่างไรไปสู้กับเขาบ้าง
ไม่มี
ในในละครคุณมีอะไรมาสู้กับผมครับคุณจะเอาชนะคุณสองได้คุณมีอะไรมาสู้ครับ
เขาอยู่กันมานานกว่า
ให้ใจ ให้ใจล้วนๆเลย
เขาเป็นคนดีกว่าคุณไง
แต่ผมเชื่อว่าผมชนะอย่างแน่นอน ในละครในละคร
แสดงว่าแสดงว่าคุณสองไม่ชอบคนดีใช่ไหมครับ
เฮ้ยยังไงสิ
อ่าโอเค
ซึ่งนอกจากทั้งหกท่านยังมีนักแสดงท่านอื่นด้วยเนาะมีใคร
ใช่ค่ะก็มีแบบพี่ๆรุ่นใหญ่กันเยอะเลยค่ะมีแม่ตุ๊ก
แม่ตุ๊ก
พี่กบด้วยค่ะ
มีพี่ต้นจักริดมีพี่ต้อม
ใช่
หลายคนเลย
ใช่ครับ
เรื่องนี้เสน่ห์ที่คุณผู้ชมจะติดตามเราต้องดูตลอดทุก อี พี คืออะไรฮะ
ความสวยหล่อหรือว่าอะไรคะ
เดียคิดว่าน่าจะต้องดูเสน่ห์แพรวๆของคุณภูมิเรศว่าในแต่ละ อี พี คือเขาก็พยายามจะหยอดทุกคนทีละนิดทีละนิดต้องดูว่าใครจะติดจับก่อนกันนะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็จะลุ้นว่าทุกคนจะจะฉลาดขึ้นไหมดีกว่าเออเพราะว่าทุกคนก็คือเชื่อเขาหมดไงทุกคนเชื่อเขาหมดนะเนาะ
เล่ห์เหลี่ยมของผู้ชาย
เขาเล่นเป็นตัวเองนะ ฟิล์มเล่นเป็นตัวเองไหมเรื่องนี้
แรงมาก
ไม่หมายถึงความหล่อความหล่อ
ความหล่อ เยอะ
ปกติผมเป็นคนเรียบร้อย
เออจริง
ใช่ไหม
ใช่จริงจริง
เห็นไหม
เป๊ะเลย
อย่างอย่างเรื่องนี้เราจะได้รับรสชาติอะไรไปบ้างคะพี่ฟิล์ม
คือนอกจากความสนุกของการแบบ เชื่อเฉือนอารมณ์มันเนาะผมผมรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของความรักในแต่ละแบบ แต่ละ moment แล้วก็เสน่ห์ที่แบบ ที่มันจะเกิดขึ้นในแต่ละระหว่างพระเอกกับพี่น้องแต่ละคนครับ พี่เจมส์อยากพูดอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะน้องพูดดีแล้วค่ะ มันเข้าเรื่องแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ออกพูดแล้วเดี๋ยวจะออก
อ่ะพี่เจฟฝากดีกว่าพี่เจฟเป็นตัวแทนน้องๆฝาก
ให้พี่เจฟฝากหน่อยสิครับ
คุณผู้ชม
เชิญชวนหน่อย
ก็ฝากดูละครนะคะวิมานสีทองนะคะตอนแรกวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะคะ เอ่อนักแสดงทุกคนนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆแล้วเชื่อว่าเป็นละครดราม่าแห่งปี คือเป็นละครที่ดูแล้วรับรองว่าเป็นโรคประสาทแน่ๆ และจะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแน่นอนจะมั่นใจเพราะตั้งแต่เล่นละครมาเรื่องนี้คือแบบที่สุดจริงๆค่ะห้ามพลาดเลยสักตอนหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ